สวัสดีค่ะ หนิง KarmicKensho ค่ะ พบกันกับ สิบสอง นิสัยเด็ดๆ ราศีพิจิกจริงหรือไม่ สำหรับวันนี้นะคะ เราพูดถึงการแบ่งแบบศาสตร์ตะวันตก คนที่เกิดราศีพิจิกคือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคม ถึงวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน ราศีพิจิกเป็นราศีที่แปดของจักรราศี และบุคคลเหล่านี้นะคะ ก็จะรู้จักกันว่าเป็นคนที่ลึกลับรุนแรง นั่นมาจากสัญลักษณ์แมงป่อง ส่วนใหญ่แสดงถึงความชั่วร้าย ความตาย การทำลายล้าง และความไม่พอใจ ในบางวัฒนธรรม สัญลักษณ์แมงป่องใช้เพื่อแสดงความต้องการทางเพศ ความแข็งกร้าว หรือหยาบกระด้าง ชาวพิจิกมีความน่าหลงใหลและน่าดึงดูด ส่วนลักษณะที่เหลือจะเป็นอย่างไร ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe สั่นกระดิ่งเพื่อติดตามช่อง KarmicKensho ของเราด้วยนะคะ ไปติดตามรับชมกันเลยค่ะ หนึ่ง เข้มข้นและเร่าร้อน ชาวราศีพิจิกขึ้นชื่อเรื่องอารมณ์รุนแรง และความหลงใหลอันลึกซึ้ง พวกเขาเข้าใกล้ชีวิตและความสัมพันธ์ด้วยความเข้มข้น และมีความมุ่งมั่นในตัวเองระดับสูง สอง ลึกลับและน่าฉงน ชาวราศีพิจิกมักมีความลึกลับอยู่รอบตัว พวกเขาอาจเก็บซ่อนความรู้สึกและความคิดที่แท้จริงไว้ เปิดเผยให้เฉพาะกับคนที่เขาไว้วางใจเท่านั้น สาม มุ่งมั่นและยืดหยุ่น ชาวราศีพิจิกเป็นบุคคลที่เด็ดเดี่ยวและแน่วแน่ เมื่อพวกเขาตั้งปณิธานกับเป้าหมาย พวกเขาจะไม่หยุดยั้งที่จะทำมันให้สำเร็จ แม้ว่าจะเผชิญกับความท้าทายต่างๆก็ตาม สี่ เอาแต่ใจและดื้อรั้น ชาวราศีพิจิกมีจิตตานุภาพที่แข็งแกร่ง และสามารถดื้อรั้นเมื่อพวกเขาเชื่อในบางสิ่ง พวกเขามีความเชื่อมั่นที่ไม่เปลี่ยนแปลง และยึดมั่นในหลักการของพวกเขา ห้า ไหวพริบและช่างสังเกต ชาวราศีพิจิกมีไหวพริบและกระตือรือร้นในการสังเกตผู้คนและสถานการณ์ต่างๆ พวกเขามีสัญชาตญาณตามธรรมชาติในการตรวจจับแรงจูงใจและวาระซ่อนเร้นอื่นๆ หก อิสระและพึ่งพาตัวเองได้ ชาวราศีพิจิกให้ความสำคัญกับความเป็นอิสระ และชอบจัดการสิ่งต่างๆด้วยตนเอง พวกเขามีความรู้สึกของการพึ่งพาตัวเองที่ช่วยทำให้นำทางชีวิตได้ด้วยความมั่นใจ เจ็ด ความลับและการรักความเป็นส่วนตัว ชาวราศีพิจิกสามารถเก็บความลับเกี่ยวกับชีวิตส่วนตัวของพวกเขา และอาจไม่เปิดเผยความคิด ความรู้สึกที่อยู่ลึกที่สุดของพวกเขา พวกเขาให้ความสำคัญกับความเป็นส่วนตัว และปกป้องช่องโหว่ของพวกเขาไว้ แปด ภักดีและปกป้อง ชาวราศีพิจิกมีความภักดีต่อคนที่ตนรักเป็นอย่างมาก พวกเขาปกป้องคนที่เขาห่วงใยเป็นอย่างดี และจะพยายามทำเต็มที่เพื่อปกป้องและคอยสนับสนุนพวกเขา เก้า การเปลี่ยนแปลงและความยืดหยุ่น ราศีพิจิกเกี่ยวข้องกับการเปลี่ยนแปลง พวกเขามีความสามารถในการปรับตัว และเติบโตผ่านประสบการณ์ที่ท้าทาย นั่นทำให้เขาแข็งแกร่งและฉลาดขึ้น สิบ ความซับซ้อนทางอารมณ์ ชาวราศีพิจิกสามารถสัมผัสกับอารมณ์ที่หลากหลาย ตั้งแต่ความรักและความหลงใหลที่รุนแรง ไปจนถึงความโกรธหรือไม่พอใจ พวกเขาอาจใช้เวลาในการประมวลผล ความรู้สึกและอารมณ์ของตัวเอง สิบเอ็ด การสืบสวนและการรับรู้ ชาวราศีพิจิกมีความคิดเชิงสืบสวนโดยธรรมชาติ และสามารถแก้ปัญหาได้อย่างยอดเยี่ยม พวกเขามีพรสวรรค์ในการที่จะพยายามเข้าใจจุดที่ต่ำและจุดที่สูงที่สุดของสิ่งต่างๆ หรือเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้น สิบสอง เสน่ห์และพลังดึงดูด ชาวราศีพิจิกมีเสน่ห์ที่ดึงดูด และสามารถดึงดูดผู้อื่นให้มาหาพวกเขา สิ่งสำคัญคือต้องจำไว้ว่า แม้ลักษณะทั้ง สิบสอง นี้จะเกี่ยวกับชาวราศีพิจิก แต่บุคลิกของแต่ละคนอาจต่างกันไปตามแต่ละราศี ผู้คนมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวและมีหลายแง่มุม และพฤติกรรมของพวกเขาได้รับอิทธิพลจากปัจจัยต่างๆ รวมถึงการอบรมเลี้ยงดู ประสบการณ์ และการเลือกใช้ชีวิตส่วนบุคคล ใครมีความคิดเห็นอย่างไรฝากแชร์ลงใต้คลิปนี้ด้านล่างได้เลยนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe สั่นกระดิ่ง ช่อง KarmicKensho ของเรา เพื่อติดตามเรื่องราวเกี่ยวกับราศีที่น่าสนใจ หรือเรื่องราวอื่นๆ แล้วพบกันใหม่สวัสดีค่ะ